สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่2กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2565นะครับเราเจอกันเช่นเคย สายๆแบบนี้ครับมีเรื่องราวที่จะมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวช่วงแรกของรายการวันนี้จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับว่ากันในเรื่องของการให้ความเห็นชอบกับแผนปฏิบัติการด้านการจัดการด้านอาหารของประเทศไทย ในระยะที่1นะครับที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณเสาวลักษณ์ ศุภกมลเสนีรองเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือว่ามกอช.นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้คุณผู้ฟังครับวันนี้เรื่องของคำแนะนำเกี่ยวกับข้อควรปฏิบัติสำหรับเกษตรกรในช่วงหน้าแล้งนะครับจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณขจรเราประเสริฐรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นมานะครับโดยกำหนดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ต่อปีตลอดอายุสัญญาเป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับการผ่อนชำระก็ไม่เกิน5ปีครับ ผู้ที่สนใจจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับ1ก็คือเป็นผู้ที่เริ่มประกอบอาชีพหรือว่าเป็นผู้ประกอบการรายย่อยก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่างฝีมือทุกประเภทงานศิลปะหรือว่าช่างหัตถศิลป์หรือถ้าไม่ได้เป็นช่างฝีมือแต่ถ้าผ่านการฝึกอบรมอาชีพมาแล้ว แล้วก็มีใบประกาศนียบัตรหรือว่ามีวุฒิบัตรให้การรับรองนะครับก็สามารถที่จะขอสินเชื่อประเภทนี้ได้เช่นกันนะครับวงเงินสินเชื่อ 50,000 บาทครับ กลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มผู้ขับขี่รถสาธารณะ จะต้องมีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะนะครับรวมไปถึงผู้ที่ซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ในโครงการของธนาคารนะครับวงเงินสินเชื่อ 100,000 บาทและก็กลุ่มที่3ครับเป็นกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กนะครับจะต้องมีสถานที่ตั้งของกิจการที่แน่นอนแล้วก็ต้องมีเอกสารในการแสดงความเป็นเจ้าของด้วยนะครับวงเงินสินเชื่อ 300,000 บาทด้วยกันนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะลงทะเบียนขอสินเชื่อดังกล่าวได้แล้วนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th จนถึงวันที่30กันยายน 2565 นี้นะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลนะครับเป็นกระปุกออมสินตู้ ATM และกระปุกออมสินรถออมสินเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่าน ผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live ก็ได้นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับ ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับมาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมส่งเสริมการออมอย่างต่อเนื่องนะครับกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5ซึ่งถ้าหากว่าฝากครบ5เดือนแล้วเนี่ยจะได้รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 0.35 ต่อปีนะครับโดยจะเริ่มเปิดรับฝากตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับร่วมส่งเสริมการออมอย่างต่อเนื่องนะครับกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5ซึ่งถ้าฝากครบกำหนด5เดือนแล้วนะครับจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.35 ต่อปีเปิดรับฝากจนถึงวันที่20 <coughs> ขอไปครับวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ มาถึงช่วงของคำถามครับวันนี้ คำถามมีอยู่ว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมส่งเสริมการออมอย่างต่อเนื่องนะครับกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5ซึ่งถ้าฝากครบ5เดือนเนี่ยนะครับก็จะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.35 ต่อปีคำถามนะฮะ ถามท่านผู้ฟังว่าเปิดรับฝากจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพศอะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่1กุมภาพันธ์ ก็เป็นผู้โชคดีจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณธนพรจันแจ่มด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของการให้ความเห็นชอบกับแผนปฏิบัติการด้านการจัดการอาหารของประเทศไทยระยะที่1นะครับเป็นเช่นไรไปพูดคุยกับคุณเสาวลักษณ์ ศุภกมลเสนีนะครับรองเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าและอาหารแห่งชาติหรือว่ามกอช.ตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณเสาวลักษณ์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพีรพัฒน์และผู้ฟังทางบ้านด้วยค่ะ
กับแผนที่มาที่ไปเรื่องนี้นี่เป็นยังไงครับคุณเสาวลักษณ์ฮะ
ค่ะต้องขออนุญาตเท้าความไปในปี 53 นะคะ 2553 ซึ่งคณะกรรมการอาหารแห่งชาติเนี่ยได้มีการจัดทำกรอบยุทธศาสตร์การจัดการด้านอาหารของประเทศไทยที่เป็นฉบับแรกนะคะ
ครับ
ซึ่งกรอบยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมการดำเนินงานด้านอาหารตลอดห่วงโซ่นะคะแล้วก็เป็นแผนชี้นำการดำเนินงานด้านอาหารให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งทางครม.เองเนี่ยก็ได้มอบหมายให้ทางสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ย
ครับ
นำกรอบยุทธศาสตร์ฉบับที่1เนี่ยบรรจุไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่11นะคะ
ครับ
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนำกรอบยุทธศาสตร์ไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานต่อไปค่ะ
ครับ
สำหรับในการขับเคลื่อนกรอบยุทธศาสตร์ฉบับที่1ที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านจากการดำเนินงานในลักษณะที่ไร้ทิศทางมาสู่การดำเนินงาน
อืม
ทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ
ฮะ
ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ แต่ว่าการขับเคลื่อนตามกรอบยุทธศาสตร์ฉบับที่1เนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่บรรลุตามเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้นะคะ
ครับ
เพราะว่าการบูรณาการการทำงานเนี่ยยังไม่มุ่งผลสัมฤทธิ์ร่วมกัน แล้วก็ยังขาดรายละเอียดของเป้าหมาย และก็ตัวชี้วัดร่วมที่สำคัญค่ะ
อืมครับ
ค่ะ ดังนั้นก็จึงได้มีการจัดทำกรอบยุทธศาสตร์ฉบับที่2ขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นกรอบยุทธศาสตร์เนี่ยระยะ 20 ปีนะคะ ก็คือระหว่างพ.ศ. 2561 ถึง 2580 อะค่ะ ดังนั้นจึงได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการจัดการด้านอาหารของประเทศไทย ซึ่งเป็นแผน 5 ปีนะคะ
ครับ
ก็คือระหว่างปีพ.ศ. 2555
ฮะ
ระหว่าง
2555
โทษค่ะระหว่างปี 2566 จนถึง
อ๋อครับ66ก็ปีหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะนั่นจะเริ่มดำเนินการแต่ปีหน้าค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้การจัดทำแผนปฏิบัติการนี้ค่ะ ก็คือเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะมีหลายหน่วยงานมากเลยที่เกี่ยวข้องกับทางด้านอาหารของไทยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จึงจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อให้หน่วยงานเนี่ยต่างๆเหล่านี้นะคะถ่ายทอดแผนปฏิบัติการไปสู่แผนปฏิบัติราชการของแต่ละหน่วยงานนะคะ
อืมครับ
ก็สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ
อืมครับเราจำเป็นต้องมียุทธศาสตร์ไหมฮะตอนนี้การจะทำแผนแต่ละครั้ง
ค่ะ มีค่ะ ก็คือซึ่งยุทธศาสตร์ตามแผนปฏิบัติการฉบับนี้ค่ะ ก็คือจะมียุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องหลักๆอยู่4ยุทธศาสตร์อะค่ะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งยุทธศาสตร์แรกนะคะต้องขอเรียนว่าก็คือจะเป็นยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงอาหารค่ะ
อืออันนี้สำคัญเลยนะฮะ
ซึ่งจริงๆแล้ว ใช่ตามยุทธศาสตร์นี้ค่ะ ก็คือเราก็ได้ตั้งเป้าประสงค์ไว้ว่าเพื่อที่จะก่อให้เกิดความมั่นคงด้านอาหาร แล้วก็โภชนาการยั่งยืนนะคะ
ครับ
ด้วยการบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อการผลิตอาหารอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็การร่วมของทุกภาคส่วนค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ ซึ่งก็จะมีการดำเนินงานผ่านกลยุทธ์ย่อยๆอยู่ประมาณ8กลยุทธ์นะคะภายใต้
ฮะลองไล่เรียงดูเลยครับคุณสวรักษ์ฮะ
ค่ะ โดยที่ทางด้านที่1นะคะ ก็คือจะมีการจัดสรรที่ดินทำกินให้เกษตรกรย่อยนะคะ
อืม
แล้วก็ผลักดันกฎหมายที่เกี่ยวกับการถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินการเช่าที่แล้วก็กฎหมายการคุ้มครองพื้นที่ทางการเกษตรนะคะ
ครับ
ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีที่ดินทำกินสำหรับผลิตสินค้าเกษตรและอาหาร
ครับ
เพื่อสร้างคงทางอาชีพ แล้วก็เสริมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของกลยุทธ์ที่2นะคะ ก็คือจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำและดินค่ะ
อืม
เพื่อมีทรัพยากรน้ำที่เพียงพอกับการผลิตสินค้าเกษตรและอาหารนะคะ แล้วก็มีการฟื้นฟูปรับปรุงดินในพื้นที่การเกษตรค่ะ
ครับ
ค่ะในส่วนของกลยุทธ์ที่3นะคะก็คือจะเป็นการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรและอาหารที่มีคุณภาพให้เพียงพอต่อการบริโภคค่ะ
ครับ
ก็ในส่วนของกลยุทธ์ที่4นะคะก็คือจะเป็นการส่งเสริมองค์ความรู้
ฮะ
ด้านสินค้าเกษตรและอาหารที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการให้กับเกษตรกรแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ
ครับ
รวมถึง การส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากอาหารเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ ลดการสูญเสียจากกระบวนการผลิตด้วยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ในส่วนของกลยุทธ์ที่5เนี่ยก็จะเป็นการสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่เห็นความสำคัญของอาชีพเกษตรกรแล้วก็หันเข้ามาสู่ภาคการเกษตรมีการทำอาชีพการเกษตรกรรมมากขึ้นนะคะเพราะว่า
ครับ อืม
ต้องรับว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยการส่งเสริมให้
ครับ
มีเกษตรกรรุ่นใหม่เข้ามาในสู่ภาคการเกษตรมากขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะในส่วนของกลยุทธ์ที่6นะคะก็คือจะเป็นการส่งเสริมการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ เพื่อให้ครัวเรือนเกษตรเนี่ยผลิตอาหารที่หลากหลาย ตามสภาพพื้นที่ของชุมชนนะคะก็เพื่อการบริโภคในครัวเรือน
อืม
รวมทั้งให้มีการยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเพื่อให้ครัวเรือนสามารถพึ่งพาตนเองได้ค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับในกลยุทธ์ที่7นะคะก็คือ จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาระบบโลจิสติกส์ด้านเกษตร และอาหารนะคะเพื่อให้มีการกระจายสินค้าเกษตรแล้วก็อาหารอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
อืม
รองรับสถานการณ์ความมั่นคงด้านอาหารทั้งในภาวะปกติเองแล้วก็เมื่อเกิดภาวะวิกฤตขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับกลยุทธ์สุดท้ายนะคะกลยุทธ์ที่8ภายใต้ยุทธศาสตร์นี้นะคะก็คือจะเป็นการส่งเสริมงานวิจัย ที่เพิ่มศักยภาพการผลิตแล้วก็คุณค่าทางโภชนาการของสินค้าเกษตรและอาหารค่ะ
อืม
ค่ะ
ทั้งหมด8 ด้านนะฮะ
ค่ะ ทั้งหมด 8ด้าน
กลยุทธ์ ครับอันนี้เป็นหนึ่งในส่วนของความมั่นคงอย่างเดียวนะฮะยุทธศาสตร์ด้านนี้ด้านเดียว
ใช่ค่ะยังมีอีก 3
โอ้ครับ เอาเลยฮะไล่ไปเลยฮะผมกำลังฟังน่าสนใจน่าสนใจ
ค่ะในส่วนของยุทธศาสตร์ที่2นะคะก็คือจะเป็นด้านภาพและความปลอดภัยด้านอาหารนะคะซึ่งภายใต้ยุทธศาสตร์นี้เราก็กำหนดเป้าประสงค์ไว้เพื่อสร้างความมั่นใจในอาหาร
ครับ
ที่มีคุณภาพสูงปลอดภัยและมีคุณค่าทางโภชนาการเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะแล้วก็เพื่อการค้าทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ
อืม
ค่ะซึ่งก็จะมีกลยุทธ์ย่อยๆอยู่6กลยุทธ์ด้วยกันนะคะที่งานภายใต้ยุทธศาสตร์นี้นะคะก็คือกลยุทธ์ที่1ก็คือจะเป็นการสร้างมาตรฐานด้านคุณภาพและความปลอดภัยอาหารให้เป็นมาตรฐานเดียวนะคะสอดคล้องกับมาตรฐานสากลแล้วก็รวมถึงการส่งเสริมการบังคับใช้นะคะ
ครับ อืม ครับ
ทั้งนี้ยกระดับสินค้าเกษตรและอาหารของไทยให้ มีมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับของสากลด้วยนะคะ
อืม
ค่ะในส่วนของกลยุทธ์ที่2เนี่ยก็คือเป็นการพัฒนาการผลิตสินค้าเกษตรขั้นต้นให้มีคุณภาพสูงปลอดภัยแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการเพิ่มขึ้นค่ะ
ครับ
เพื่อ ทั้งนี้ก็เพื่อการบริโภคโดยตรงด้วยแล้วก็เพื่อเป็นวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมในทุกระดับเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ในส่วนของกลยุทธ์ที่3เนี่ยก็คือจะเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็ง ให้ชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นนะคะมีบทบาทสำคัญในการผลิตอาหารที่มีคุณภาพระดับพรีเมียม
อืม
ปลอดภัยก็ลดการสูญเสีย ด้วยค่ะ
ฮะ
ค่ะแล้วก็ ในกลยุทธ์ที่4นะคะก็จะเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ภาคการผลิตในระดับอุตสาหกรรมทุกระดับนะคะ
ครับ
ไปสู่อุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ ค่ะแล้วก็คือเราจะนำ
ห้า
นวัตกรรมมาช่วยในการผลิตให้มี
ฮะฮะ
ก็คือกลยุทธ์ที่5ก็คือจะเป็นการส่งเสริมการค้าและการตลาดผลิตภัณฑ์มาตรฐานนะคะ ทั้งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากในระดับชุมชนแล้วก็ในระดับอุตสาหกรรมค่ะ
ครับ
ค่ะในส่วนของกลยุทธ์ที่6นะคะก็คือจะเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งในการควบคุมคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัย
อืม
ของประเทศค่ะ
อืมหกกลยุทธ์นะฮะอันนี้อืม
ค่ะ ค่ะทีนี้ในส่วนของยุทธศาสตร์ที่3นะคะยุทธศาสตร์คือเป็นยุทธศาสตร์ด้านอาหารศึกษานะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็ตั้งเป้าประสงค์ไว้เพื่อส่งเสริมการพัฒนาและวิจัยให้เกิดความรู้แล้วก็ความตระหนักในการบริโภคอาหารนะคะการใช้ทรัพยากรเพื่อการผลิตและก็การกระจายอาหารในห่วงโซ่อาหารตลอดจนกรรมที่พึงประสงค์ในการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะที่ดีค่ะ
อืม ครับ
ค่ะโดยที่กลยุทธ์ย่อยๆนี่ที่จะดำเนินการภายใต้ยุทธศาสตร์นี้นะคะก็จะมี5กลยุทธ์ค่ะ โดยที่กลยุทธ์แรกนะคะก็คือจะเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมการบริโภคที่เหมาะสมค่ะ
ฮะ
ก็การจัดการสภาพแวดล้อมของชุมชนที่เอื้อต่อการมีพฤติกรรมการบริโภคเพื่อสุขภาวะที่ดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของกลยุทธ์ที่2เนี่ยก็คือการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือการดำเนินงานด้านอาหารศึกษาแล้วก็การวิจัยสห
ครับ
สาขาเรื่องอาหารและก็โภชนาการค่ะ
อืม
ในส่วนของกลยุทธ์ที่3ก็จะเป็นการสนับสนุนการพัฒนาจัดการองค์ความรู้ แล้วก็สร้างกระบวนการเรียนรู้ด้านอาหารศึกษาอย่างต่อเนื่องนะคะก็กลยุทธ์ที่4เนี่ยก็คือจะเป็นการส่งเสริมให้ผู้ผลิตอาหารแล้วก็
ครับ
ผู้ประกอบการอาหารเนี่ยมีความรู้แล้วก็มีทักษะด้านอาหารอย่างเหมาะสม
อืม
แล้วในส่วนของกลยุทธ์ที่5นะคะก็คือจะเป็นการบูรณาการระบบข้อมูลด้านอาหารและก็โภชนาการ เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลด้านอาหารของประเทศในทุกมิติ เพื่อให้หน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลแล้วก็นำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้องแล้วก็ทันการค่ะ
ครับ
ซึ่งหลักๆเนี่ยภายใต้ยุทธศาสตร์นี้ก็จะเน้นการให้การส่งเสริมให้ความรู้นะคะเพื่อให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยมีการ เลือกซื้อหรือว่า
อืม
เลือกบริโภคเพื่อให้เกิดสุขภาวะที่ดีมีสุขภาพที่ดีค่ะ
ฮะรู้เท่าทันนะฮะประมาณนั้น
ใช่ค่ะเพื่อให้
อืม
โภชนาการที่ดีด้วยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย
ครับ
คนไทยเองต้องยอมรับว่าเราก็ยังมีปัญหาทางด้านโภชนาการทั้งโภชนาการขาดแล้วก็โภชนาการเกินค่ะ
<laughs> เกินเยอะฮะ
ซึ่ง ใช่ค่ะเรื่องช่วงนั้นจะเน้นไปทางเกินค่อนข้างเยอะเหมือนกันจะทำให้เกิดเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะค่ะ
ครับ อืม
ค่ะในส่วนของยุทธศาสตร์สุดท้ายภายใต้แผนปฏิบัติการนี้นะคะก็คือยุทธศาสตร์ที่4ก็จะเป็นด้านการบริหารจัดการค่ะ ซึ่งก็มีเป้าประสงค์เพื่อที่จะพัฒนาการจัดการด้านอาหารของประเทศตลอดห่วงโซ่อาหารอย่างเป็นระบบแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็สร้างความเข้มแข็งการดำเนินงานของทุกภาคส่วนให้สามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ภัยคุกคามต่างได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลค่ะ
ครับ อืม
สอดกับกติกาการค้าสากลนะคะ ซึ่งมันก็จะมีกลยุทธ์ ย่อยแค่ประมาณ2กลยุทธ์นะคะสำหรับการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์นี้นะคะก็คือ ในส่วนของกลยุทธ์แรกก็คือจะเป็นการสร้างระบบแล้วก็กลไกประสานงานบูรณาการ การดำเนินงาน ด้านอาหารที่มีประสิทธิภาพในทุกมิติตลอดห่วงโซ่นะคะระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกระดับแล้วก็ทุกภาคส่วนค่ะ
ครับ ฮะ
ในส่วนของกลยุทธ์ที่2นะคะก็จะเป็นการพัฒนาฐานข้อมูลนะคะแล้วก็การจัดข้อมูลนะคะเพื่อให้หน่วยงาน ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็นำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ได้อย่างถูก
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นด้านการบริหารจัดการนะฮะ
ใช่ค่ะก็คือหลักๆมี4ยุทธศาสตร์นะคะทั้งด้านความมั่นคงทางอาหารด้านคุณภาพและความปลอดภัย
ครับ ครับ
อาหารศึกษาเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนนะคะแล้วก็
ครับ ฮะ
เรื่องการบริหารจัดการ
กับเป้าหมายนะฮะเป้าหมายของแผนเรา
ในส่วนของเป้าหมายนะคะก็คือ ตาม แผนปฏิบัติการ นี้ฉบับนี้นะคะก็คือจะมี เป้าหมายที่ตั้งไว้อยู่6ประการนะคะ
ครับ
ก็คือ1ก็คือเราคาดหวังว่าจำนวนคนขาดแคลนอาหารก็คือจะลดลง
อืม
2เมื่อปฏิบัติการตามแผนปฏิบัติการแล้วเนี่ยก็คือปริมาณการสูญเสียอาหารแล้วก็ขยะอาหารลดลงนะคะ
ครับ
แล้วก็เป้าหมายที่3เนี่ยก็คือเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นของผู้บริโภคต่อคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยต่ออาหารเพิ่มขึ้น
อืม
ทั้งผู้บริโภคในประเทศเองแล้วก็ผู้บริโภคต่างประเทศนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ ในเป้าหมาย ลำดับที่4ก็คือจะเป็นมูลค่าการค้าอาหารเพิ่มขึ้นซึ่งมันก็จะ
ครับ
เป็นผลต่อเนื่องมาจากเมื่อผู้บริโภคมีความ เชื่อมั่นในคุณภาพและความปลอดภัยของสินค้าอาหารไทยเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่ามูลค่าการค้าอาหารเนี่ยก็คือจะเพิ่มขึ้น
อืมครับ
สำหรับเป้าหมายที่5นะคะ ก็คือเราหวังว่าจำนวนคนที่มีภาวะทุพโภชนาการนะทั้งขาดแล้วก็เกินนะคะ ก็คือจะลดลง ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเป้าหมายสุดท้ายเป้าหมายที่6นะคะ ก็คือเพื่อให้มีกลไกประสานงานกลาง แล้วก็การบูรณาการการดำเนินงานร่วมกันระหว่างทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ
อืมครับอันนี้จำเป็นต้องมีตัวชี้วัดด้วยไหมฮะเรามีเป้าหมายแล้วมียุทธศาสตร์แล้วเนี่ยฮะ
ค่ะ แล้วก็จะมีการกำหนดตัวชี้วัดไว้ในแต่ละเป้าหมายค่ะ
ครับ
ค่ะ เพื่อที่จะวัดผลว่าเมื่อดำเนินการไปแล้วเนี่ย เราได้ผลตามเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือเปล่านะคะ
อืม
ค่ะ
ครับแล้วก็ขั้นตอนปฏิบัติจากนี้ไปนี่ยังถือว่านำไปสู่ทางปฏิบัติได้เลยไหมฮะหรือว่าต้องผ่านครม.หรืออะไรก่อนนะ
อ๋อ ตรงนี้ค่ะ ก็คือเนื่องจากพอดีเรามีการประชุมพิจารณาตัวแผนการนี้ไปเมื่อ
ครับ
วันที่ 26 มกรานะคะ
26 มกราคมอ๋อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอืม
สัปดาห์ที่แล้วค่ะ ซึ่งทางคณะกรรมการเองเนี่ยก็ได้ให้ความเห็นต่อตัวร่างแผนปฏิบัติการนี้นะคะ
ครับ
ซึ่ง ฝ่ายเลขาซึ่งโดยมกช.กับทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาซึ่งเป็นเลขาร่วมนะคะ ก็จะเอาคอมเมนต์ที่ได้รับเนี่ยแก้ไข เสร็จแล้วก็จะต้องทำเอาตัวแผนที่แก้ไขแล้วส่งให้ทางสภาพัฒน์
อืม
พิจารณาก่อนที่จะเสนอครม.ให้ความเห็นชอบค่ะ
ครับ ครับอ่ะเอาเป็นว่าโดยสรุปแล้วก็เดี๋ยวรอครม.เห็นชอบก็สามารถดำเนินการได้อันนี้คือจำเป็นต้องขอมติครม.ถูกไหมฮะเพราะต่อเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ
อืมครับเอาละพอเราจะได้เห็นรูปธรรมอย่างเป็นทางการในประมาณปีไหนได้ฮะแผนปฏิบัติการเรา
คือเราจะเริ่มดำเนินการ ก็คือในปี 66 อะค่ะ
ปี 66เลยอืม
ใช่ค่ะ ซึ่งในแต่ละปีตั้งแต่เริ่มดำเนินการ เราก็จะมีตัวชี้วัดในแต่ละปีไปอะค่ะ
ครับ
ในแต่ละ ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นภาคการผลิตโดยเฉพาะภาคประชาชนเนี่ยต้องเตรียมตัวไหมฮะในการที่จะนำไปสู่เป้าหมายตรงนี้ให้ได้เนี่ย
ค่ะ ซึ่งตรงนี้การที่จะขับเคลื่อนให้ไปสู่เป้าหมายได้ จริงๆเราต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
หน่วยงานภาครัฐนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาคเอกชน แล้วก็ประชาชนด้วยนะคะ ซึ่งจะต้องมีการดำเนินการร่วมกันค่ะ เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ
อืมครับ ครับเอาละก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเรื่องนี้มีความคืบหน้าผ่านครม.มีต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณเสาวลักษณ์ครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณเสาวลักษณ์ ศุภกมลเสนีนะครับรองเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าและอาหารแห่งชาติหรือว่ามกอช.คุณผู้ฟังครับก็เป็นแผนที่น่าสนใจนะครับ ยุทธศาสตร์4ด้านหลักๆนี่จะทำให้ประเทศไทยเรากลายเป็นประเทศที่มีความ มั่นคงทางอาหาร มีอาหารที่ปลอดภัยและก็มีคุณภาพ มีการทำการศึกษาวิจัยเรื่องของอาหาร และก็ที่สำคัญคือมีการบริหารจัดการเรื่องของอาหาร เพราะฉะนั้นคนไทยเราก็เตรียมตัวสุขภาพดีจากการบริโภคอาหารที่ดีและมีประโยชน์แน่นอนนะครับอันนี้เอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับวันนี้เรื่องของข้อแนะนำและก็ข้อควรปฏิบัติสำหรับเกษตรกรในช่วงหน้าแล้งนะครับเป็นเช่นไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณขจร เราประเสริฐรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับส่วนคำถามวันนี้ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมส่งเสริมการออมอย่างต่อเนื่องนะครับกับผลิตภัณฑ์เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 ซึ่ง หากฝากครบกำหนด 5 เดือนแล้วนะครับท่านจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.35 ต่อปี คำถาม คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เนี่ยนะครับเปิดรับฝากไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ เดือนและปีพศอะไร ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ